อันนี้พี่ว่าไม่รอดแล้วแหละแต่เนี่ย
ก็ 10 เต็ม10อ่ะ
โอ
10 เต็ม10นะถ้าพูดถึงนะ10เต็ม10
้ <laughs>
เยิ้มหมดเลยเนี่ยรอบหมดเลยลองดูว่าถ้ามันพ่นดินได้มันก็ต้องหาต้นได้สิ
อืม
ก็เลยละเลงดูอันนี้คือรอยที่ทาแล้วนะ ใช่แล้วก็ส่วนไอ้ที่แดงๆก็จะเป็น copper แดงก็ ทานี้ก่อน
ใช้อัตราส่วนยังไงพี่
ประมาณครึ่งซอง
ค่ะ
พี่ก็ละเลงละเลงละเลงแล้วก็มาป้าย <laughs> แล้วก็พอแห้งปุ๊บพอเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเขาจะไม่มีน้ำเยิ้มออกมาแล้วเขาจะไม่ซึมมาแล้ว
อ่า อืม
พอเริ่มแห้งปุ๊บเราก็เอาตัวดินทาหน้ายาง copper แดงเนี่ยแหละเอามาชโลมอีกทีนึง1ซองอ่ะมันมีครบ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเติมตัวอื่น
ค่ะแล้วพี่สอนก็ใช้แบบนั้น
นอก แล้วก็ใช้แบบนี้คือเราเชื่อว่า ถ้าบริษัทโกหกก็คงจะไม่มีคนใช้
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เองมันเลยหมดเรื่องแล้วก็ดูว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลจะเป็นที่พอใจของเราหรือเปล่าแต่สรุปก็
<laughs> เออ แล้วเป็นที่พอใจไหมคะ
เป็นที่พอใจถ้าก็10เต็ม10อ่ะ
โอ
10 เต็ม10นะถ้าพูดถึงนะ10เต็ม10
้ <laughs>
อย่างที่บอกว่าผลออกมาประทับใจ
ค่ะ
มากกว่าปีก่อนๆเยอะเพราะปีก่อนๆเราไม่เคยได้แบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วส่วนข้างๆเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะใบของเราอ่ะไม่ดีเพราะทุเรียนแปลงนี้มันเป็นแปลงดินทราย
อื ม อ่า
ดินทรายข้อเสียของเขาก็คือจะเก็บธาตุอาหารได้น้อยเขาก็จะเริ่มทยอยแบบปลดใบทิ้งใบทิ้งอะไรอย่างเงี้ยทิ้งกิ่งอะไรเงี้ยพอเราเริ่มใช้ก็ถึงพี่ได้บอกว่าใบเก่าที่ว่ามันขึ้นสนิมไหมอันนั้นอ่ะคือเป็นใบเก่าตอนที่ยังสะสมอาหารอยู่นะ
ค่ะ อ๋อก็คือตั้งแต่ช่วงสะสมอาหารอืม
ใช่ตอนที่ยังมีดอกใช่เนี่ยใบเก่าๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ตอนนั้นคือยังเป็นดอกเป็นหางแย้เป็นอะไรหมดเลย
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ก็พอมาเจอผลพอเจอผลปุ๊บยอดใหม่เขาก็แทงออก
ค่ะ
ก็เป็นคู่ใบล่าสุดที่เห็นอยู่นี่แหละ พี่ก็ไม่ได้รักษานะ
อ่า อ่าเพราะตอนนี้ก็ต้องมาดูแลลูกละ
เพราะว่าต้องเอาเลี้ยงลูกใช่ คือยืดอายุใบ ได้เยอะกว่าเดิม คือสภาพโดยรวมอ่ะใครๆเห็นเขาก็ ใบดำนะใบดกนะ
อ่า
ปกติคือดินทรายแล้วแวกเนี้ยเนี่ยส่วนข้างๆเนี่ยก็คือหลุดมาแล้ว
ค่ะ อ่าแต่ของเรายังสวย
ใช่ แต่ของเรายังอยู่ยังสวยก็คือเหมือนกับว่ายังสามารถแบกลูกได้อยู่ยังแฝงลูกต่อได้
ค่ะ ค่ะ